กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Counter Side ครับผม เกมนี้ก็คือเปิดให้บริการที่เกาหลีมาปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีภาษาไทยแล้ว แล้วก็จุดเด่นของเกมนี้นะครับกราฟิกสไตล์แอนิเมะเลยนะครับ เวลาใช้สกง skill ก็จะมี cutscene ด้วย ส่วนรูปแบบแนวเกมเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการวางแผนนะครับ ก็คือมันจะมียานแม่ของฝ่ายเรานะครับ แล้วก็มีศัตรูของฝ่ายศัตรูอยู่ทำอีท่าไหนก็ได้ครับ ให้ตัวละครทหารของฝ่ายเราเนี่ยไปจัดการตัวของยานแม่หรือว่าตัวของศัตรูให้ได้ และในขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันไม่ให้พวกศัตรูเนี่ยมันมาทำลายยานแม่เราได้นั่นเองนะครับ มันก็จะมีเรื่องของพลังงานให้เรามาบริหารด้วย เช่นพลังงานเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เราถึงจะส่ง unit ไปเสริมได้ ซึ่ง unit ก็จะมีหลากหลายสายตามที่เห็นนะครับ รวมไปถึงการใช้ skill เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วนะครับ ก็คือจะมี cutscene นะครับออกมาสวยงามนะครับ แบบนี้เป็นต้นเห็นไหม โอ้โห ตีกันหน้าจอสั่นกันตูมตามตูมตามเลยทีเดียวเชียว อีกจุดเด่นหนึ่งของเกมนี้นะครับก็คือสาวๆนั่นเองครับ สาวๆน่ารักมากเลยนะ น่ารักมากจริงๆ ก็ตามที่เห็นนะครับ งานดีมากนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยกันแล้วกันนะครับ วิธีการเล่นจริง ๆ แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกบริเวณเอ่อ option นะครับตรงนี้นะ มันจะมีตัวเนี้ยครับที่เป็น quest เขาจะคอยบอกว่าเราควรไปทำอะไร ซึ่งมันจะพ่วงระบบการสอนไปด้วย บางทีไม่ได้อาจจะเป็นการต่อสู้อย่างเดียวไง อาจจะเป็นให้เราไปอัปเกรด ให้เราไปนู่นนั่นนี่เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วมันได้รับของรางวัลด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เราเนี่ยกดตรงนี้ครับเพื่อไปทำตามภารกิจต่างๆที่เกมมอบหมายนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะได้เล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปได้ไวขึ้น ส่วนการต่อสู้อื่นๆ ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าเองก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละ ปฏิบัติการนะครับ ก็ตามสไตล์เกม RPG อะเนาะ มันก็จะมีแบ่งไว้เสร็จสรรพเลยเนื้อเรื่องหลัก พวก dungeon ประจำวันเนื้อเรื่องกิจกรรม พวกเนื้อเรื่องเสริมอะไรเงี้ยก็จะมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้นะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ด่านอะไรก็ได้เนาะเล่นๆกันไปครับ ส่วนก่อนที่จะไปต่อสู้นะครับ ก็คือท่านผู้ชมต้องดูนิดนึงนะฮะว่าถ้าเกิดเราต้องการเก็บสามดาวเนี่ยมันจะต้องทำเงื่อนไขอะไรบ้างเห็นไหมครับ อ่านั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวปฏิบัติการได้เลยนะฮะ ทีนี้ในบางด่านนะครับมันจะมีลักษณะของการเดินเป็นช่องๆเหมือน turn-based ด้วยนะครับไม่ได้มีการต่อสู้อย่างเดียวนะครับงั้นก็เดี๋ยวผมลงหน่วยจู่โจมเลยก็แล้วกันนะครับเอาเป็นตี้ที่เก่งที่สุดของเรานะฮะส่วนเรื่องของการจัดตี้นะครับท่านผู้ชมสามารถคลิกที่ตัวละครนะครับแล้วก็มันจะมีรายละเอียดด้านขวาขึ้นมา แล้วก็กดตั้งหน่วยรบได้เลย แล้วเราก็คลิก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 เลือกได้เลยครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรพิสดารนะครับแต่ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องจัดยานแม่ด้วยนะบางคนอาจจะลืมจัดยานแม่อะไรเงี้ยเพราะนั้นก็ดูดีๆกันแล้วกันนะครับแล้วก็จัดให้ค่อนข้างสมดุลนิดนึงนะครับเนื่องจากเกมนี้มันจะมีชนะทางแพ้ทางด้วย เราสามารถดูที่กระบวนทัพตรงนี้ได้ เนี่ยมันจะมีบอกเห็นไหมครับว่าดาบชนะปืนปืนชนะโล่โล่ชนะสไนสไนชนะดาบ แล้วก็จะมีตัวฮิวที่ไม่ชนะไม่แพ้ใครเลย ทีนี้ไอ้ส่วนนี้คืออะไรส่วนนี้คือแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเล็งตัวไหนเป็นพิเศษ อย่างเช่นรถถังมันก็คือจะเล็งพวกที่มันเป็นรถถังเป็นเครื่องจักรเป็นหลัก ถ้าออคือเจอใครหวดคนนั้นก่อนเลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นยานรบก็จะเน้นที่ไป โจมตียานรบก่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จัดให้เรียบร้อยแหละนะแค่นี้ไม่มีอะไรพอจัดเสร็จแล้วกดปิดด้วยนะครับถ้าเกิดเรากดย้อนกลับอ่ะบางโหมดมันจะไม่ save ให้นะกดปิดตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็กดตัวนี้ได้เลยโอเคไหมอ่าลงไปแล้วครับหนึ่งหน่วยครับทีนี้เราลงได้เท่าไหร่ดูด้านซ้ายมันจะมีบอก อ่าผมสามารถเพิ่มยานรบได้อีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน ก็จะใช้เพื่อนเราก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นขาจรได้หมดนะเผื่อแบบเราอยากจะผ่านไวๆอะไรเงี้ยเราก็เลือกคนพวกนี้มาช่วยได้นะครับจะได้ผ่านไวๆหรือเราจะเอาตี้ที่สองของเราก็ได้อะไรแบบนี้เป็นต้น
내 발목만은 잡지 말라 고.
อ่ะโอเคเริ่มได้เลยนะครับปฏิบัติการได้ครับผม เอาละ turn แรกผมเอาไงดีนี่ละกันเอานี้มาสู้เลยครับเวลาเราเลื่อนเราก็กดเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะถ้าเจอศัตรูก็จะมีการต่อสู้แค่นี้เองนะครับ เรื่องการต่อสู้ผมก็ได้เกริ่นนำมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับก็คือเล่นมาสักพักหนึ่งมันก็จะมีคูณสองมี auto อะไรให้ก็ไม่ต้องซีเรียสมากถ้าด่านไหนไม่ไหวจริงๆเราอาจจะต้องเล่นเองอาจจะส่งตัวแท้งไปก่อนแล้วเอาตัวสนับสนุนตามมาทีหลังอะไรเงี้ยนะครับโอเคไหมเพราะบางที auto มันส่งตัวมามั่วซั่วสเปซสปาครับเพราะนั้นก็ไม่มีอะไรพิสดารตรงนี้ครับถ้าเกิดไม่ไหวอีกแนะนำว่าให้ไปอัปเกรดตัวละครแค่นั้นเองครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ครับผม จบและอย่างไวครับ บึ้มไปเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็อย่าลืมสั่งการอันที่สองด้วยนะครับโอ้นี่ขึ้นมาด้านบนได้เลยเหรอเนี่ย สู้กับบอสเลยไหมอ่ะไม่น่าไหวเพราะนี่ตี้ที่สองของผมครับก็เดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้กันละกันนะครับแล้วก็จบ phase ครับผม อ่ะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น turn ของศัตรูครับบางด่านศัตรูจะจะไม่เดินอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเอาไงดีนะรถจี๊ป อืมผมว่าจะเอารถจี๊ปไปสู้กับตัวเนี้ยเพราะว่ามันจะมีกระสุนเห็นไหมครับกระสุนหมายความว่าสู้ได้แค่สองครั้งนะถ้าหมดแล้วมันก็หมดเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมอาจจะต้องเอารถจี๊ปไปสู้ตัวด้านบนแต่ว่าผมยังเคลื่อนที่ไม่ได้งั้นผมอาจจะรอให้ศัตรูมันมาก่อนก็ได้ เออแล้วค่อยว่ากันอีกทีอ่ะ ให้ศัตรูมันมาก่อน เดี๋ยวผมค่อยเดินชนศัตรูเอาอ้าวไอตัวนี้มันเดินบวกผมเลยว่ะผิดแผนไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ส่วนการต่อสู้ตรงนี้ผมก็ขอข้ามไปเลยกันละกันท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับมันก็ไม่มีอะไรมันก็เดิมๆนะครับตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมก็เอาไอ้เนี่ยไปสู้กับตัวนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วให้ตัวเนี้ยเก็บกระสุนครับเราจะได้เอาตัวตี้หลักของผมไปสู้กับบอสได้อีกทีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะชิวๆกันไปครับ ส่วนหมวดของการต่อสู้อื่นๆนะครับจะมีอีกอันหนึ่งคือตรงนี้ครับอันนี้นะ Gauntlet นะครับอันนี้คือจะเป็นลักษณะของการ พี วี พี นั่นเองซึ่งจะมีทั้งสองแบบด้วยกันก็คือสู้แบบ real time ก็คือสู้กับคนอื่นจริงๆในเวลาเดียวกันนะครับสู้กันจริงๆถามว่า auto ได้ไหมก็ auto ได้ก็แล้วแต่เราเลยตรงนี้นะครับก็จะมีระบบที่สู้กันจริงๆด้วยอีกอันหนึ่งก็คือสู้กับ เอ ไอ นะครับอีกฝ่ายก็จะเป็นคนจริงๆเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เล่นในเวลาเดียวกันไงจะเป็น เอ ไอ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้มีเรื่องของการ พี วี พี ด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกระป๋องกันดีกว่านะครับก็แนะนำให้รับของรางวัลให้เรียบร้อยครับการเช็คองเช็คอินการทำภารกิจต่างๆอะไรแบบนี้นะครับก็รับมาให้หมดเลยนะครับส่วนของจดหมายมันจะอยู่แท็บของการจัดการนะครับนี่เห็นไหมมีจดหมายครับเขาก็แจกของเหมือนกันอย่าลืมรับให้เรียบร้อยนะครับมาให้หมดเลยนะฮะและนอกจากนี้ครับการเปิดกระป๋องเนี่ยมันจะมีตัวของให้เรา reroll ได้ทั้งหมดสามสิบครั้งด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยที่ระบบสรรหานะครับสรรหาก็คือกาชาปองนั่นแหละครับนี่ไงครับที่ผมพูดถึงเราสามารถ reroll ได้เรื่อยๆสามสิบครั้งนะครับแล้วก็การเปิดจะออกมาในลักษณะนี้แน่นอนคือจะมีสีทองระดับ เอส เอส อาร์ หนึ่งคนแล้วก็มี เอส อาร์ สามคนถ้าเกิดได้ซ้ำนะครับก็ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่เราชอบหรือเป็นตัวละครที่เราเล่นน่ะไม่เป็นไรนะมันเอาไปปลด limiter เพิ่มความสามารถได้นะครับงั้นก็ดูผู้สมัครคนอื่นหน่อยก็แล้วกันดูซิได้ใครบ้างอ๋อดูดีดูดีดูดีคนนี้
좋다.
อ๋ออันนี้มันเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอมันเอาไว้โจมตีตัวของยานแม่โดยเฉพาะเลยเนี่ยเออเป็นทำลายฐานนะครับโจมตียานแม่โดยเฉพาะเลย
리브 엘레니아 조디악 나이츠에서는
โอ้คนนี้ก็ดูดีแฮะ
반가워. 나를 찾았다던 사람이 당신이지?
อืมนักเวทครับผมถือโลงศพมาด้วยที่เหลือก็จะเป็นสีฟ้าระดับ
난 Shorty 루포야. 슈빌레에서 왔어.
R หรือระดับ N แล้วนะครับก็ skip เลยแล้วกันดูแค่สี่ใบแรกก็พอแล้วนะครับนี่แหละแล้วก็ reset ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่มั่นใจว่าตัวไหนเก่งยังไงจริงๆแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปดูที่ตัวของ Codex ของเกมคือสารานุกรมอ่ะซึ่งมันจะอยู่ในแท็บการจัดการนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Collection เห็นไหมตอนนี้ก็คือมีสามสิบสองคนนะครับแล้วเราก็ไล่ดูได้เลยนะครับดูที่พนักงานก็ได้นะครับถ้าเป็นพนักงานเนี่ยมันจะสรุปมาให้หมดเลยมีใครบ้างแล้วเราก็อาจจะเรียงจากความหายากก็ได้เสร็จแล้วก็กดตัวนี้นี่ฮะมันจะเรียงจากความหายากนะครับก็คือจะเรียงจากพวก เอส เอส อาร์ ก่อนแล้วก็คลิกเข้าไปดูก็ได้ครับเขาก็จะมีรายละเอียดบอกอ่าตัวนี้เป็นพลซุ่มยิงนะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับค่าสถานะต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง skill มีอะไรบ้างเห็นไหมครับเราเรามาดูตรงนี้ก่อนได้นะชอบไหมถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนขาดตัว heal หรือเปล่าอะไรเงี้ยขาด snipe หรือเปล่าก็อาจจะเลือกน้องคนนี้ก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนผมนั้นผมเล็งน้องคนนี้ครับเฉินเจียนะฮะก็ดูดีมากครับคนหนูเลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะชอบคนนี้มากงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับอ๋อแล้วก็เรื่องของเมนูลัดนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะอยู่เมนูไหนก็แล้วแต่นะกดด้านขวาบนก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้องกลับไปที่หน้า home นะแล้วกดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็หาเลยสำหรับการเปิดกระป๋องก็อยู่ตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมพยายามจะหาน้องชุดขาวคนเมื่อกี้ผมหาไม่เจอครับรีไปยี่สิบแปดรอบแล้วผมเอาน้องคนนี้แทนก็ได้ครับนานาฮาระคนนี้ก็ดูดีเหมือนกันครับผม เออน่าเศร้าจังเลยแสดงว่ามันไม่ได้มีทุกตัวที่ที่เราเห็นในสารานุกรมนะ ก็ทำใจนิดนึงครับนี่นี่นี่คนนี้ที่ผมอยากได้แต่เมื่อกี้ผมลองหาดูแล้วหาไม่ได้นะฮะโอเคทีนี้เราไปดูตู้อื่นกันบ้างนะครับตู้อื่นก็คือจะมีอะไรบ้างนะครับก็คือนี้เป็นตู้ปกติไม่ได้มี Pick up rate อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็จะมีตู้ Pick up rate เห็นไหมก็จะได้คนหน้าตู้เยอะเอ้ยน้องคนนี้ก็ดีนะรูมีแหมรูมี คนนี้เหรอโอ้เอาใจสายโลลิ อันนี้ก็คือเป็นตัวของแต้มเพื่อนนะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับถ้าอย่างนั้นก็ คงคงเปิดแบบไม่มี rate up กันละกันลุ้นน้องคนนี้จัดไปเลยกันละกันนะครับใช้ตั๋วสิบอัน มา เวลาเปิดกระป๋องจริงๆจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือเราจะต้องมีการมาต้อนรับทหารใหม่นะครับโดยการสไลด์ไอ้นี่ลงครับแล้วเราก็จะรู้ทันทีเลยว่ามี เอส เอส อาร์ หรือเปล่าถ้าประตูมาสีทองแบบนี้มี เอส เอส อาร์ แน่นอนครับแล้วทำไมต้องได้คนนี้วะ <laughs> ขอคนอื่นได้ไหม
세 상의 악을 멸하기 위해 나타난 파사의 심판자.
อืมคนนี้ผมมีอยู่แล้วเป็นเป็นตัวป้อมครับผม
시미 로퍼야. 심의 회에서 왔어.
โอ้โหแม่ชีโหด
시미 로퍼야. 심의회에서 왔어.
โอ้โหโคตรโหดเลยคนเนี้ย
Hello, 에이미 스트릭랜드입니다.
ที่เหลือน่าจะเป็น R หมดแล้วนะเพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับเวลาเปิดแกปองมันจะเรียงลำดับมาให้อยู่แล้วครับก็คือเรียงจาก rare ที่สูงที่สุด
악당은 아닌 것 같
เอส เอส อาร์ ลงมาเพราะถ้าเกิดว่าเปิดมาถึง
으 니 세롬이 같이 싸워줄게.
R แล้วเนี่ยมันจะไม่เจอเอส
Official support 귀염둥이 마스코트 아이린이 등 장이 야.
อาร์ แล้วล่ะ งั้นก็ skip เลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็นไปอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับเนี่ยเมื่อกี้เราเปิดแกปองเรียงตามลำดับนี้เลยนะครับน่าเสียดายครับผมได้ เอส เอส อาร์ นะบุญมีแต่กำบังไปนิดนึงครับอยากได้น้องคนนี้แต่ไม่ได้ครับผม สำหรับการอัปเกรดตัวละครนะครับมันเข้าได้จากหลายที่นะครับก็แนะนำว่าเข้าจากทางนี้แล้วกันไปที่จัดการแล้วก็ไปที่ตัวการจัดการนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเรียกน้องคนที่ผมได้มาเมื่อกี้ก่อนนะครับขอเรียงจากความหายากแล้วกันอ่าน้องคนนี้น้องคนนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมดูด้านล่างนะครับมันจะมีเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆด้วยเห็นไหมครับอ่าเพราะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะของเขิงนะครับมีอะไรก็ใส่ไปเมื่อเราคลิกเข้าไปที่ของนะครับก็จะมีเรื่องของการเสริมพลังด้วยก็คือตีบวกได้ครับการตีบวกก็กดไอ้นี่เลยก็ได้เลือกอัตโนมัติมันก็จะเอาพวกของที่เราไม่ได้ใช้อ่ะมาเป็นวัตถุดิบนั่นเองนะก็สามารถที่จะอัปเกรดพวกอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับและเดี๋ยวมันมีการ craft ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปกันแล้วกันนะเอาทีละส่วนอันนี้คือเป็นเรื่องของการติดตั้งและการอัปเกรดนะครับเสร็จแล้วนะครับดูด้านขวาล่างต่อครับมันจะมีเสริมพลังหน่วยรบกับเพิ่มเลเวลเราเอาเพิ่มเลเวลก่อนกันแล้วกันนะครับคลิกเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเขาจะให้เราไปอีกเมนูหนึ่งก็กดตกลงไปได้เลยครับการอัปเกรดของเกมนี้จะตลกอยู่อย่างหนึ่งครับตลกยังไงเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวผมอัปเกรดน้องเขาไปก่อนสักเลเวลเท่าไหร่ดี ดูดีได้เลเวลเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบพอละนะขี้เกียจกดนะครับมันจะมีเรื่องของเลเวลกับความภักดีนะครับ กดเลยแล้วกันนะเริ่มการต่อรองนะครับใช้ตังค์แสนแปดครับผม มันยังไม่มีการอัปเกรดทันทีนะครับมันจะเป็นลักษณะของการพูดคุยเจรจาต่อรองก่อนนะครับว่าเราจะจ่ายมากน้อยเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับถ้าเกิดเราอยากจะจ่ายเงินมากขึ้นนะครับมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ อี เอ็กซ์ พี มันสูงขึ้นแล้วก็จะได้รับความภักดีมากขึ้นด้วยและเดี๋ยวไอ้ความภักดีเนี่ยมันจะมีผลต่อในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะกันนะฮะเดี๋ยวผมอัปเกรดโดยเสนอให้มากกว่าปกติอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวลองดู
무상
สำเร็จไหมสำเร็จนะครับ ก็เลเวลเด้งไปเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สี่สิบ ใช่ไหมนี่ไป สี่สิบสอง ได้รับค่าความภักดีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับนี่แหละครับเป็นลักษณะของการอัปเกรดเลเวลทีนี้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างต่อมันจะมีสัญญาตลอดชีพนะครับอันนี้เนี่ยแหละครับสัญญาตลอดชีพสัญญาตลอดชีพก็คือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องไปทำการอัปเกรดหรือเอาตัวละครไปสู้ก็ได้นะครับจนหัวใจเต็มอ่ะแต่พอดีหัวใจมันยังไม่มีใครเต็มเลย จำจำได้ใช่ไหมไอ้ตรงที่เราให้ของไปแล้วไม่มีความภักดีอันนี้แหละคือหัวใจเมื่อหัวใจเต็มเนี่ยเราจะมาสัญญาตลอดชีพได้นะครับมันจะไม่มีการเสียความภักดีเวลาที่แบบเฮ้ยเราเอาไปสู้แล้วแพ้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่มีการเสียความภักดีนะครับแล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี โบนัสบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงปลดล็อกเสียงพากย์พิเศษต่างๆด้วยน่าสนใจไหม <laughs> น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้กลับมาที่หน้าจอตัวละครนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างต่อจะมีอีกอันนึงคือเสริมพลังหน่วยรบนะครับอ่ะก็กดเลยนะครับการเสริมพลังหน่วยรบเนี่ย
정 말 마음에 드 는 실험 체.
คือท่านผู้ชมต้องไปเอาตัวละครไปอัปเกรดให้ level up ก่อนนะครับพอ level up มาแล้วเนี่ยมันจะมีช่องว่างเมื่อกี้ถ้าเกิดสังเกตนะตอนเลเวลหนึ่งมันจะ max ทุกค่าเลยแต่พอเราอัปเกรดเลเวลไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบช่องว่างให้เราสามารถอัปเกรดตัวละครต่อไปได้นะครับก็โดยใช้วัตถุดิบที่เป็นตัวละครสายเดียวกันนะครับก็คือน้องคนนี้เป็นดาบไขว้ใช่ไหมหรืออีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีหุ่นยนต์ที่ที่เราสามารถเอามาเป็นวัตถุดิบได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็กดได้เลยแค่นี้แหละเสริมพลังครับทำให้ตัวละครเก่งขึ้นไปอีกนะครับผม โอเคไหนๆก็อยู่หน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายต่อเลยกันละกันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับไอ้ที่เราทำเมื่อกี้คือการปลูกถ่ายนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการฝึก skill นะครับซึ่งก็ต้องไปหาหนังสือ skill มาก่อนมันก็จะมี drop อยู่ตาม dungeon ประจำวันอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมไปลงด้วยกันละกันแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดเลเวล skill สูงๆเนี่ยเราต้องอัปเกรดดาวหรือเลื่อนขั้นตัวละครก่อนด้วยการเลื่อนขั้นตัวละครคือตรงนี้ครับข้ามขีดจำกัด หลักการง่ายๆครับมันมีอยู่สองวิธีวิธีแรกคือท่านผู้ชมต้องหาตัวละครที่เหมือนกันมาอย่างกรณีนี้เราไม่มีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวอย่างแล้วกันเอาน้องคนนี้แล้วกันน้องคนนี้ผมมีเยอะ เนี่ยแล้วก็คลิกได้เลยแล้วเราก็เลือกตัวละครนะครับแบบนี้เป็นต้นเห็นไหม เนี่ยแบบนี้แบบนี้มันก็จะสามารถข้ามขีดจำกัดได้นะครับโดยต้องดูเงื่อนไขด้วยนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเขา request ไว้ที่เลเวลห้านะครับแล้วก็ใช้ตังค์ด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะสามารถเพิ่มดาวได้เห็นไหมครับนี่คือกรณีแรกกรณีที่เรามีตัวละครซ้ำอีกกรณีหนึ่งนะครับสมมุติเราไม่ได้มีตัวละครซ้ำนะครับมันก็คือจะใช้เจ้า cube สีแดงอันนี้แทนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนของการอัปเกรดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับมันจะอยู่ในหน้า Headquarter ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับไอ้ที่เราทำเมื่อกี้มันอยู่ในห้องแลบปลูกถ่ายฝึก skill จำได้ใช่ไหมครับอ่ะ
아, 저 의 빛나 는 지 성이 필요하 신가 보죠?
เราไปดูส่วนต่อไปครับ Workshop
반가워, 터 프가이.
Workshop ก็จะมีการประดิษฐ์ไอเทมเมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วนะครับเรามาประดิษฐ์ไอเทมได้นะครับอันนี้ผมประดิษฐ์รอไว้เรียบร้อยแล้วก็มารับของกันหน่อยการประดิษฐ์ก็ง่ายๆครับก็คือขอแค่มีวัตถุดิบ แค่นี้แหละแล้วก็มาประดิษฐ์ได้เลยจบแค่นี้ไม่มีอะไรพิสดารนะครับ ส่วนอันต่อไปจะเป็นโรงจอดยานนะครับ แน่นอนว่าเกมนี้เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะต้องทำยานรบด้วยใช่ไหมครับ ช่วงแรกก็จะมีแค่ลำเดียว แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆ เราสามารถสร้างยานรบเพิ่มเติมได้เห็นไหมครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับ ต้องหาวัตถุดิบมาให้ครบก่อนนะครับ ถึงจะสามารถสร้างยานแม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ายานแม่แต่ละลำเนี่ยมันจะมีความสามารถไม่เท่ากันครับ เช่น buff เบิบอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะดูความสามารถก่อนก็ได้ ว่าความสามารถของยานแม่ตัวนี้ดีไหมเหมาะกับทีมที่เรามีอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเราค่อยสร้างก็ได้ครับ จะได้ไม่เสียดายทรัพยากรครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับ ซ่อมบำรุงยานรบนะครับ คือการตีบวกนั่นแหละครับ ก็อย่างเช่นยานรบที่เรามีลำแรกเนี่ยคอฟฟินเนี่ย ตอนแรกมันก็เวลหนึ่งแหละ ผมก็มาอัปเกรด โดยใช้เงินกับใช้เฟือง อันนี้เขาไม่เรียกเฟืองเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมแค่นี้แหละก็สามารถอัปเกรดได้ครับ
어서 실전에서 활약하는 모 습이 보 고 싶어 요.
นี่เห็นไหมอ่าและทีนี้พอเราสามารถที่จะอัปเกรดจนเลเวลตันได้แล้ว มันจะสามารถเพิ่มดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และพอเพิ่มดาวไปแล้วเนี่ยจะมี skill ปลดล็อกมากขึ้น แล้วก็จะสามารถอัปเกรดยานเนี่ยจากเมื่อกี้เวลสิบห้า คราวนี้กลายเป็น สามสิบ ด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายที่อยู่ในเมนูนี้ก็คือจะเป็นห้อง ซี อี โอ นะครับจำเรื่องของการต่อรองได้ใช่ไหมครับ ก็คือการอัปเกรดเลเวลตัวละครนั่นแหละ มันก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้เราไปดูระบบอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ขอพูดถึงเรื่องการจัดวางตัวละครก่อนนะครับ หน้าจอหลักเราสามารถจัดวางตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ง่ายๆแค่กดเออขอโทษ คือถ้าเกิดเราปล่อยไว้แป๊บนึงอ่ะมันจะเข้าสู่แบบเหมือน screen server อ่ะมันจะซ่อน ยู ไอ ไปนะครับอ่ะเรากดที่ตัวนี้นะครับ
또 작전부 대 위라 니.
เสร็จแล้วดูด้านขวาล่างเห็นไหมครับ มันจะมีให้เปลี่ยน ซึ่งเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะมีให้เราใส่ตัวละครได้มากกว่า สอง ตัวด้วยนะ อันนี้คือ default ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนตัวละครได้ด้วยนะ เห็นไหมเออ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลื่อนไปด้านขวา ยู ไอ มันจะบังไง เพราะนั้นก็ที่มันจัดมาให้ default ก็ดีอยู่แล้ว คือตัวละครที่เราชอบที่สุดยืนตรงนี้ อีกตัวหนึ่งก็ยืนตรงนี้อะไรเงี้ย
오늘은 한가한 낮이네.
แล้วตัวที่สามเราอาจจะไปยืนแอบๆอยู่ตรงนี้ก็ได้
정시 퇴근해도 되지?
อันนี้แล้วแต่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ตัวที่สามดูกันแล้วกัน กดเลขสามปุ๊บ เปลี่ยนหน่วยรบนะครับ แล้วก็เอาน้องคนนี้เข้าไปเพิ่ม อ่ะแล้วน้องเขาไปไหน อ๋อเขาซ้อนอยู่ข้างหลัง นี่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 อ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จัดวางได้เลยนะครับ ก็ save เลยแล้วกันนะนำไปใช้ในล็อบบี้ เห็นไหมคราวนี้ยืนกัน สาม คนแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะ วางไว้ด้านขวาแล้วมันจะโดนบังนะ ต้องรอให้ ยู ไอ มันหายไปก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาล่ะทีนี้เราไปดูเมนูต่อไปเลยกันแล้วกันนะครับ mission ก็ภารกิจอันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยครับ เป็นระบบ idle ครับเขาจะผลิตทรัพยากรให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เงินตรงไปตรงมา ส่วนไอ้สีม่วงๆ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานนั่นแหละ ให้คิดง่ายๆ เวลาเราไปต่อสู้จำได้ไหม มันจะ request เจ้าตัวก้อนผลึกอีเทอร์ตัวนี้ด้วยนะครับเขาเรียกว่า Eternium นะ Eternium อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็คือจะเป็นระบบ idle คือมันผลิตของมันเองนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรกันมันมากนะครับ เอาล่ะ แล้วก็ที่สำคัญสำคัญอีกอันนึงด้านซ้ายล่างนะครับ อันนี้เป็นร้านค้าครับผม ก็ลองมาดูแล้วกันใครจะเปย์อะไรครับส่วนใหญ่ผมเข้ามาผมก็จะมาหาน้องคนนี้
지루한 일 상에 도 영화 는 편의 점 아포 칼 립스 에 어 서 오세요.
น่ารักดีครับไม่มีอะไร ก็มีหลายอย่างอ่ะลองดูก็แล้วกันนะครับคอสตง costume ก็มีครับ
많을 수록 좋 잖아 요.
ของใช้ประจำวันอะไรเงี้ยก็ก็มีอ่ะลองดูก็แล้วกัน
마 음에 드는 옷 있으세 요?
แล้วก็ไอ้พวกแต้มกิจกรรมต่างๆ ที่เราที่เราได้รับมานะครับ ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนได้ที่นี่เช่นเดียวกัน ก็ลองดูอ่ะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาทำอะไรมากมายนัก
많이 있답니 다.
ยกเว้นอันนี้นะครับข้อเสนอ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับไอเทมประจำวันที่จะเอามาขายให้กับเรา บางวันอาจจะมีของที่เราต้องการอยู่ก็ได้ แล้วมาขายในราคานี้มันถูกลง แล้วก็มันจะมี quest ประจำวันอันหนึ่งอ่ะให้มาซื้อของในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เข้ามาอย่างน้อยวันละครั้งก็แล้วกัน เข้ามาเช็คดูในนี้มีอะไรที่ต้องการไหม คราวนี้เรามาดูด้านขวากันต่อบ้างครับ จะมีบางอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ในหน้าจอแรกสุดก็คืออันนี้ครับ แผนที่โลก อันนี้เป็นลักษณะของการส่งคนไปหาของนั่นแหละครับ ลักษณะมันเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมส่งไปเรียบร้อยแล้ว
제대로 한 건지 는 모르겠지 만 일단은 다 맞췄 어.
รับรางวัลหน่อยนะครับ นี่ครับได้รับ อี เอ็กซ์ พี ของสาขาด้วยนะครับ คือเดิมทีมาเนี่ยมันจะต้องมาเลือกพื้นที่ที่เราจะยึดก่อนนะครับ ว่าเราจะปลดล็อกสาขาไหนนะครับ อย่างเช่นนี้ปลดล็อกได้หลายสาขาเลยนะครับ เดี๋ยวปลดล็อกตรงนี้ก่อนละกัน นี่ครับ ใช้เงินแสนหนึ่งหรือว่าใช้เงินแคชนะครับ อันนี้แล้วแต่ปลดล็อกสาขานะครับ เวลาเรามีสาขาใหม่นะครับ เราก็ต้องติดตั้งคนที่มาดูแลสาขานี้ด้วยนะครับ ก็คือเลือกใครก็ได้ครับผมที่จะมาดูแลสาขานี้นะครับ
지부장이요?
แค่นี้แหละ เสร็จแล้วมันก็จะมีภารกิจให้เราไปทำเห็นไหม จะทำงานอะไร งานออฟฟิศ งานป้องกัน งานอะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งมันจะมีการสุ่มมาให้นะครับ อันนี้คือมันสุ่มมาให้นะ ระดับ C คือจะเป็นระดับธรรมดาไง ถ้าเกิดว่าเป็นงานดีหน่อยก็จะเป็นระดับ A ระดับ S อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ส่งคนไปทำการทำเขาเรียกว่าอะไรนะ หาของ เออ ใช้คำว่าหาของ อ่ะ กดเลยก็แล้วกัน อันนี้ แปด ชั่วโมงครับ เขาบอกว่ามีโอกาสสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
담당자가 저니 까
กดตกลงแค่นี้แหละ แล้วก็ตัวละครที่เราเลือกให้ดูแลสาขาเนี้ยเขาก็จะไปทำงานนั่นเองนะครับ
이건 당연 히 제 심청으로 올라가는 거겠죠?
และนอกจากนี้นะครับในแต่ละสาขาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้แต้มเฟือง ซึ่งเฟืองเนี่ยมันก็ได้จากการที่เรา level up สาขา เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นแล้วการ up level สาขาก็คือการส่งน้องเขาไปทำภารกิจนั่นแหละ เมื่อเรารับของรางวัลปั๊บก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี สาขา นั่นแหละครับ เราก็จะสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างอำนวยความสะดวกได้เพิ่มเติม อยากจะเอาอะไรล่ะ อยากได้รับ อี เอ็กซ์ พี อยากได้รับเครดิต อยากได้อีเทอร์เนียม แล้วแต่เราเลย แต่จะว่าไปเรื่องของภารกิจอะครับ บางทีมีภารกิจในการต่อสู้ด้วยนะ คือไม่ได้มีแค่ส่งคนไปอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเราเจอภารกิจอะไรนะ ส่วนระบบอื่นๆนะครับที่อยู่ด้านขวานะ ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือแท็บชุมชนนั่นเองครับ มันคือระบบ partner ระบบ partner เนี่ยนอกจากที่จะมา add เพื่อนกันได้แล้วเนี่ย เราสามารถเพิ่มอาจารย์หรือว่าลูกศิษย์ได้ด้วยนะครับ คนที่จะเป็นอาจารย์เนี่ยต้องเลเวล ยี่สิบหก ขึ้นไปก่อน เลเวลหมายถึงเลเวล ไอ ดี นะครับ ไม่ใช่เลเวลของตัวละคร เพราะฉะนั้นก็เล่นหลายวันอยู่เหมือนกันนะ ถึงจะเลเวลสูงขนาดนั้นได้นะครับ ส่วนเรื่องของการเพิ่มเพื่อนก็คือมาที่เพิ่ม partner เนี่ยแหละครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อหรือว่าใส่ตัวของ ไอ ดี ไปก็ได้นะ กดตรงนี้ก่อนนะเนี่ยเนี่ยหา partner นั่นแหละใส่เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วกดค้นหาแค่นั้นแหละครับ เจอก็คือเจอไม่เจอคือไม่เจอแค่นั้นเองนะครับ ก็ add กันให้เรียบร้อยนะ ทีนี้เวลาเรารับเนี่ยเราต้องมากดบริเวณนี้ด้วยนะครับ เออเวลาคนส่งมาอะไรเงี้ยก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนต่อไปนะครับจะอยู่ตรงการจัดการนะครับ แล้วก็คือตัวเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเออมันมีการปรับ option นะ เช่นการใช้ skill หรือจะมีเอฟเฟกต์ประกอบไหมนู่นนั่นนี่นะครับ กล้องจะเคลื่อนที่ตามตัวละครไหมอะไรเงี้ย เอฟเฟกต์การโจมตีมีไหม damage buff โชว์หรือเปล่านะครับ รวมไปถึงภาษา ใครที่ไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับ ต้องเข้ามาปรับที่ตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการปรับกราฟิกก็ด้านซ้ายเห็นไหมครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอะว่าเครื่องเราไหวแค่ไหน โดยปกติเวลาเราเข้ามาเล่นอะเขาจะมีให้เราเลือกอยู่แล้วนะครับ ว่าเอ้ยจะเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ไหมอะไรเงี้ยเขามีให้เลือกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบไม่พอใจก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องของการจัดการบัญชีนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับว่ามันไม่ได้มีคำสั่งเรื่องของการลบ ไอ ดี มาให้ เพราะฉะนั้นการรีเซ็ตอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่ใช่เกมญี่ปุ่นอ่ะมันจะจำ ไอ ดี ไว้กับเครื่องของเราไง เออมันก็อาจจะทำยากนิดนึงอะนะ งั้นก็ขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบเกมมือถือแนว อาร์ พี จี จากเกาหลีนะครับ แนะนำเกมนี้ใช้ได้เลยนะครับ สาวๆ สวยงามมากจริงๆครับผม